ธรรมะ สวัสดี นี่ก็ปรับ กันอีกวันนะ วันนี้ก็จะมา พูดเรื่อง ธรรมอันทำให้งาม ธรรมอันทำให้งามสองอย่าง ในนักธรรมจันตรีนะธรรมทำให้งามสองอย่างคือหนึ่ง ขันติ ขันติแปลว่าความอดทนสองโสรัจจะ คือความสะเอี่ยม ความสะเอี่ยม ขันติเนี่ยใครถ้าไม่มีขันตินี่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จได้ยากคือไม่มีความอดทนทำอะไรก็ ไปถึงเป้าหมายได้ยากถ้าเราขาดความอดทนเนี่ยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายเราต้องมีความอดทน อย่างมาก คืออดทนต่อความลำบากตรากตรำ ทุกขเวทนาความเจ็บใจอะไรแบบนี้ ทนต่อ อำนาจกิเลส สิ่งยั่วยวน ใจของเรา ต่างหลายนั่นคือ เกี่ยวกับความอดทน โสรัจจะคือความจำชื่นเบิกบานไม่วิตก วิจารณ์กับการดูหมิ่น ดูแคลนใดๆ โสรัจจะคือใครอีหวายได้ก็แล้วแต่เราก็ ไม่สะทกสะท้านไม่สะทกสะท้านโสรัจจะคือไม่มีความสะทกสะท้าน แต่ว่าตามสองอย่างนี้โกกันคือมีความอดทนและมีความ ไม่สะทกสะท้านต่อ กรรม นินทาต่างหลายแต่ก็นินทา ใครเล่งอะไรก็แล้วแต่เราก็เชื่อนี่คือเรามีความสะเอี่ยม สะเอี่ยมคือ โสรัจจะ แล้วก็ต้องใจ ขันติคือความอดทนด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เรามีธรรมสองอย่างนี้โกกันคือจะทำให้เราชีวิตเราก็ ไปได้ถึงเป้าหมายโดยเร็วโดยเร็วกว่าคนอื่น พอเรามีธรรม สองอย่างนี้ก็จะทำ ทำทำให้งาม ทำทำให้งามสองอย่าง ขันติคือความอดทนโสรัจจะ คือความสะเอี่ยม ความสะเอี่ยม ไม่ใช่ก็เจียมตัวนะคือเรา พูดถึง ความสะเอี่ยมนี่คือเราไม่สะตกสะตกสะตานกับ กรรมที่เขานินทาเราไว้ได้ก็แล้วแต่ที่ว่าเราเราก็เฉยเฉยเราเฉยเฉยไม่ต้องไป ตอบโต้อยู่เฉยเฉยสะออบสะเอี่ยมเราก็สะออบสะเอี่ยม ตาม ตาม <coughs> ที่เราจะทำได้เพราะว่าทุกคนนี่ก็มีความอดทนมีความสงบเสงี่ยมไม่ไม่ต่างกันทนได้มากเราก็มีความสงบเสงี่ยมมาก ทนได้น้อยเราก็มีความสงบเสงี่ยมน้อย ไก่แรงได้ก็ไม่ได้ ไม่ว่าเขาแรงฝ่ายดีว่าฝ่าย ไม่ดีใส่ใส่ร้ายเราอะไรบอกนี้ แต่เราทนไม่ได้คือเราขาดความ ขาดโสรัจจะคือความสะเอี่ยม สะเอี่ยมสะเอี่ยมคือ เราทนทนไม่ได้ ต่อคำพูดคนก็เดี๋ยวเราขาดโสรัจจะคือทนไม่ได้ต่อคำพูดคนไม่ว่า จะเป็นฝ่ายกุศลหรือว่าฝ่ายอกุศล ถ้าฝ่ายกุศลเราก็ทำ เฉยๆไปเราไม่ต้องไปดีใจตอบโต้เฉยๆก็ใครว่าเราดีเพื่อเราเฉยๆเราอยู่ ตามภาษาของเรานี่แหละ อยู่ตามภาษาของเราอยู่ตาม ที่เราอยู่นั่นแหละใช้ชีวิตเป็นปกติใช้ชีวิตเป็นปกติ เป็นปลาเป็นโยมก็แล้วแต่ เป็นโยมเป็นค่ายฆราวาสเราก็ ดำรงชีวิตไปตามอัตภาพของเราก็อยากไปตามอัตภาพของเรา เราเป็นอะไรเราก็ ทำให้นั้นมีความอดทนต่อไอ้นั้นมีความสงบสงบกับไอ้นั้น ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะทุกคน ก็มันไม่เหมือนกันแต่มาเปรียบคนโน้นมาเปรียบคนนี้ไม่เหมือนกัน เราต่างคนต่าง นั้นเราก็ ทำให้เกิดในตัวของเราเองนี่แหละความสงบสงบ นั่นตอนนี้ก็ประมาณประมาณโดยประมาณ ประมาณตอนนี้วันนี้ก็ เดี๋ยวต่อเช้าก็เป็นหมวดสุดท้ายต่อเช้า วันต่อไปวันต่อไปก็เป็นหมวดสุดท้ายเพราะวันนี้เร่งมาแล้ว สองหมวดวันนี้อีก สองอย่างวันนี้อย่างหนึ่ง ต่อเช้าอีกอีกอย่างหนึ่งครับมันจะจะเม็ด ในหมวดหมวดซองก็หมวดตุกกะตุกกะคือหมวดซองตามหมวดซอง จะพยายาม จะพยายามแรงไปปนนี้แหละ ใกล้ มีความคิดเห็นเป็นปันปลื้มมั่งกะคอมเมนต์มาได้กับคอมเมนต์ บางสิ่งบางอย่างผู้พูดก็ไม่จะได้ดูเม็ด ผู้พูดก็พูดตาติโรนี่แหละตาติโรตาติตัวเองโรนี่แหละ เราไม่ใช่ว่าเออรู้เม็ดจ้ะมันยังยังหลักยังต้องศึกษาอีกมาก นั้น แต่ผู้รู้ไก่รู้มากวันนี้เรียกว่า มองต่างมุมไปก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้มา มานั่นกันได้ เขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนแลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหมวดธรรม ในข้อข้อนั้นนั้นนั้นที่ได้ แรงไปนั่นนั่นวันนี้ก็ อ่าก็จะเริ่มพรไว้แต่ เพียงเท่านี้ก่อนใครอยากได้บุญอยากได้ไรก็ กดแชร์ไปกดแชร์ไปเพื่อเป็นการ ถ้าเราเห็นว่าเป็นประโยชน์นะถ้าเราว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อตัวเรา และผู้อื่นเราก็ส่งต่อไปส่งต่อส่งต่อไป เป็นการกดแชร์ไป นั่นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนวันนี้ ธรรมะสวัสดี